พี่เจมส์แม่
ทำไม
หันแม่หันอีกข้างหนึ่ง
ไปให้ถึง ว้าย
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วจ้า
สุดยอด
ถ่ายอาม่าด้วยนะอ้ำ
เล่นเก่งมาก
อาม่าถ่ายวิดีโออาม่า
เลยมา
เต่าลูกเธอเหรอ
ไม่เขาพูดภาษากะเหรี่ยง
เออ
คันใหญ่อย่าไปช้านะครับ
ครับ
พี่ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนเพราะเราต้องอยู่ข้างหลัง เจมส์ไปช้าๆนะ
เออเฮ้ยนอนนอนอะไรอ่ะนอนอ่ะ
ไอ้รถนี่เมื่อกี้เอารถนี่จะเอาไอ้นี่อีกแล้ว
<laughs>
ไปช้าๆนะเจมส์
เจมส์เบรกเลย
ฮะ อะไรนะ
เจมส์เบรก
เบรกอ่ะ
พี่เจมส์
ไอ้เจมส์มึงจะแซงไอ้บ้าแล้ว
เจมส์อย่า
เบรกก่อนเบรกก่อน โอ้โห
ไอ้เจมส์
โอ้โห
มาชีวิตนะ
โอ้โห
มาที่ไหนอะเขามาข้างหลังอะไร ไปอะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เออ
น้องมาด้วยเหรอ เจมส์น้องมันมาด้วย
มาทุกคน
เจมส์เบาๆ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ไอ้หนุ่มน้อยนี่เก่งนะ เบรกเบรกไอ้เจมส์ตอนนี้ไฟเยอะ
เจมส์ เจมส์
ว้ายไอ้หนุ่ม
เออน้อง
โอ้โห
น้องมันช่วยเบรก
โอ้ยเดี๋ยวขาจะ เขาเก่งนะ
โอ้ยโอ้ยพอได้แล้ว
รองเท้าพังหมดหนุ่ม รองเท้าเขาพูดกันไปเลย วิ่งจนทางมันแล้วเนี่ย ไม่ใส่แล้วเปิดแตะ
ไอ้หนุ่มมันช่วยเบรก กูจะเยี่ยแตกอยู่แล้ว
โอ้ยโคตรหนักเลยอ่ะเอาจริงโอ้ยแบบหนักจริง หนักมากอ่ะมาก แค่เบรกไม่อยู่อ่ะ ไอ้ยอดอ่ะ
โอ้ย
เจมส์หยุดครับ
เฮ้ยเจมชนเขา
เจมส์เบรก โอ้ย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
โอ้ย
อะไรอะพอแล้ว
มาบอกอย่าเพิ่งลงอีก
มาลงเขาให้ลงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เจมส์เจมส์เพิ่งเจมส์
โอเค ครับไป วางลง